สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับผมช่างโต้งนะครับ สวัสดีเพื่อนนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นตัว AS21 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเอามาจับ ขี่กันนะครับ เพราะว่าเขากำลังฮิตกันนะช่วงนี้นะว่าที่ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำโปรเจกต์ตัว 10 นิ้วนะครับ 10 นิ้วไว้คู่นะครับ เราจะลองขับไว้คู่หรือไม่ก็จะทำโปรเจกต์10 นิ้ว sub คู่นะครับ 10 นิ้ว sub คู่นะครับ sub 10 นิ้ว 2 ดอกนะครับ คู่นะครับ ทีเนี้ยพอด้วยพลังวัตต์มันเยอะเนาะดอกพอดอก 10 นิ้วมันจะประมาณ1,000 วัตต์ 1,500 วัตต์อะไรเงี้ย AS มันขับไม่ได้ไงขับได้แต่ก็แบบมันไม่สุดนะครับ มันได้มันไหวแต่มันไม่สุดนะครับ อย่างตัวเนี้ย1,000 วัตต์เนี่ย อย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ได้นะ แต่ว่าอย่างตัวเนี้ย1,500 วัตต์เนี้ยซึ่งมันแบบ คือการขับมันแบบแทบเป็นไปไม่ได้เนาะแข็งจัดเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะลองเอาเนี่ยเอาตัว AS21 เนี่ยครับ2บอร์ดนะครับ เพื่อเอามาเพิ่มกำลังวัตต์นะครับ เพราะว่าปกติตัวเขาเพียวๆถ้าเราอัพไฟไป 45 โวลต์เนาะไป 50 โวลต์เนี่ยมันก็จะได้ประมาณ 1,200 วัตต์แล้วเนาะตามสเปคมันนะ ตาม Data Sheet เนาะทีเนี้ยเราก็เอา มารวมกันนะครับ มารวมกันให้มันทำงานพร้อมกันนะครับคือใช้บลูทูธ Qualcomm นะครับเป็นตัว control นะครับ เป็นตัวปล่อยเป็นตัวขับนะครับเขาเรียกอะไรนะ เป็นตัวส่งสัญญาณเสียงนะครับ มาให้แอมป์ทั้ง2ตัวนะครับทำงานพร้อมกันนะครับ ทีนี้ก็จะได้เราจะได้ channel ละ600 600นะครับในฝั่งนี้ก็จะมีกลางแหลม มีกลางแหลมให้ใช้เยอะแยะเลยนะครับ เหลือเยอะเลยนี่ครับ นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับ แต่ตัวนี้คือตู้มันยังไม่เสร็จไงเดี๋ยวผมแต่ว่าคือมันไม่ไหวไงมันทำเสร็จแล้วมันก็อยากจะให้เพื่อนๆแบ่งปันดูแบ่งปันให้เพื่อนๆดูเนาะก็ต้องรีบมา spoil กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองกับตู้เล็กก่อนนะครับว่ามันทำงานได้จริงนะอะไรเงี้ยแต่เรื่องพลังเสียงก็ต้องมา test ต้องรออีตู้ตัวนี้เสร็จก่อนนะครับทีนี้ผมก็ทาสีแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองประกอบแล้วก็เดี๋ยว จะลองมา test เสียงจริงๆจังทีที่ผมว่ามันต้องสนั่นแน่นอนนะครับ สนั่นลั่นทุ่งแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบชุดนอนนานอนไร่นอนสวนนอนบ้านเด็กอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือจะนอนกลางวงเล่าก็ได้นะครับ <laughs> ชุดนี้ สำหรับคนที่แบบจะทำตู้นะครับ 10 นิ้วไว้คู่แบบ 1,500 วัตต์อะไรอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็10 นิ้ว sub คู่นะครับ ตัวนี้ต้องมานะครับ ยังไงก็ต้องเอาไปนะครับ AS21 นะครับ 2,000 ผมโม้ไปเลยอะ2,500 วัตต์นะมันจริงมันไม่ถึงหรอก มันจะได้ลงตัวครับนะครับ 2,500 วัตต์นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวต้นแบบนะสายมันจะลุงลังหน่อยนะเดี๋ยวตัวอันนี้เป็นตัวทดลองไงผมลองแล้วโอเคมันใช้ได้แล้วนะครับ ลองทำประมาณ8 ปีกับอีก4 เดือนนะครับ ทำจนแก่แล้วเพิ่งจะได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง กับตู้น้อยกันนะ ไปลองกับตู้น้อยก่อนนะครับ